สวัสดีครับ อี พี นี้เราจะมาคุยกันในเรื่อง ยี่สิบเอ็ด ความสามารถที่คุณต้องมีเพื่อที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ ใครยิ่งมี ยี่สิบเอ็ด ข้อต่อไปนี้ ยิ่งมากก็ยิ่งรับประกันว่าจะรุ่งตลอดชีวิตนะครับ หากคุณผู้ฟังฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกชอบ แล้วก็อยากที่จะได้เนื้อหาหรือว่าสคริปต์ของ อี พี นี้ ในรูปแบบของบทความตัวหนังสือ เพื่อที่จะเอาไปอ่านทวนซ้ำก็สามารถที่จะแจ้งขอไฟล์ พี ดี เอฟ ที่คมชัดอ่านง่ายสบายตาไปอ่านได้ฟรีนะครับ รับฟังวิธีการขอได้ที่ตอนจบของคลิปนี้ หรือว่าจะอ่านวิธีการขอไฟล์ พี ดี เอฟ ฟรีได้จากคำอธิบายคลิปด้านล่างเลยนะครับ ยี่สิบเอ็ด ความสามารถที่คุณต้องมี ข้อหนึ่ง ความสามารถในการขายและการเจรจาต่อรองนะครับ นี่คือทักษะความสามารถที่จำเป็นมากๆเป็นลำดับต้นๆของชีวิตที่จะประสบความสำเร็จนะครับ การฝึกฝนศิลปะการขายและการเจรจาต่อรองให้ใช้งานได้อย่างยอดเยี่ยมนั้นเป็นสิ่งที่ล้ำค่าในเกือบทุกด้านของชีวิตนะครับตั้งแต่การได้งานทำไปจนถึงการโน้มน้าวความคิดของคนอย่างยิ่งใหญ่ ทักษะการขายและการเจรจาต่อรองนั้นจะเปิดประตูแห่งโอกาสนับไม่ถ้วนให้แก่ชีวิตของคนที่มีมันนะครับ การขายที่มีประสิทธิภาพหมายถึงการเข้าใจความต้องการของคนอื่น และสื่อสารถึงคุณประโยชน์และคุณค่าของสิ่งที่คุณนำเสนอ โดยวิธีที่ทำให้ผู้คนเข้าใจและก็คล้อยตามได้นะครับ ส่วนการเจรจาต่อรองนั้นเป็นศิลปะในการค้นหาวิธีที่จะแก้ปัญหาที่เป็นประโยชน์ร่วมกัน ต้องใช้ความรู้สึกเฉียบแหลมในเรื่องของจังหวะเวลา ความเข้าอกเข้าใจและความกล้าแสดงออก การฝึกฝนและก็พัฒนาทักษะการขายและการเจรจาต่อรองนั้นนำไปสู่การตกลงที่ดีขึ้น สร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น แล้วก็เพิ่มโอกาสมากขึ้นทั้งในด้านส่วนตัว และก็ในด้านของงานอาชีพนะครับ ความสามารถในด้านการขายและการเจรจาต่อรองที่เชี่ยวชาญและยอดเยี่ยม ช่วยให้คุณยกระดับตัวเองได้เร็วมากเพื่อให้มั่นใจว่าคุณสามารถจัดการกับความซับซ้อนของความคิดมนุษย์ด้วยความมั่นใจและก็มีไหวพริบ ความสามารถในการขายและการเจรจาต่อรองนั้นไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเกี่ยวกับทางธุรกิจการค้าเท่านั้นนะครับ แต่ว่ายังใช้เป็นทักษะนำเสนอหรือว่าขายตัวคุณเองและแนวคิดของคุณในแง่ที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ให้กับคนที่คุณต้องการสร้างความประทับใจหรือว่าใช้เวลาด้วยกับพวกเขา ทำให้ทักษะการขายและการเจรจาต่อรองเป็นหนึ่งในทักษะความสามารถที่สำคัญสำหรับความสำเร็จทุกด้านของชีวิตนะครับ ทักษะที่สอง ความสามารถในการถ่ายทอดสิ่งที่คุณคิดและก็รู้สึกนะครับ ความสามารถในการแสดงความคิดแล้วก็อารมณ์ได้อย่างชัดเจนนั้นเป็นทักษะความสามารถทรงพลังที่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ การสื่อสารที่ดีช่วยเพิ่มความแน่นแฟ้นและก็ความลึกซึ้งของความสัมพันธ์ พัฒนาความสามารถในการเป็นผู้นำ และช่วยให้คุณรับมือกับสถานการณ์ที่ซับซ้อนได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ่านทางการพูดหรือว่าการเขียน การถ่ายทอดความคิดของคุณได้ดี จะทำให้มั่นใจว่าคนทั่วไปจะเข้าใจและก็ให้ความเคารพคุณ ความสามารถนี้ทำให้คุณเข้ากับผู้คนได้อย่างลึกซึ้งมากขึ้น แล้วก็มีความเข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้น ทำให้การทำงานร่วมกันนั้นราบรื่นแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น เมื่อคุณฝึกฝนทักษะนี้ให้ยอดเยี่ยมได้แล้ว เท่ากับคุณได้สร้างสภาพแวดล้อมที่ทุกเรื่องราวของคุณนั้นจะมีคุณค่า และการปรากฏตัวของคุณก็จะมีผลกระทบที่ทรงพลังต่อคนอื่น ความสามารถในการถ่ายทอดสิ่งที่คุณคิดและรู้สึก ช่วยให้คุณสามารถที่จะแสดงตัวตนที่แท้จริง ตอบสนองความต้องการของคุณ สร้างความสัมพันธ์ที่เข้มแข็งและมีความหมายมากขึ้น ทั้งในด้านส่วนตัวและก็ด้านงานอาชีพนะครับ ทักษะข้อที่สาม ความสามารถในการแบ่งงานใหญ่ที่มีกระบวนการมากออกมาเป็นขั้นตอนเล็กๆนะครับ ความสามารถในการแยกโครงสร้างของกระบวนการของสิ่งที่จะทำออกเป็นขั้นตอนย่อยๆที่สามารถจัดการได้ง่าย มันเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากสำหรับการแก้ปัญหาแล้วก็การจัดการงานนะครับ ทักษะนี้จะช่วยให้คุณรับมือกับงานใหญ่ๆที่น่ากลัวได้อย่างง่ายดาย โดยมุ่งเน้นที่การจัดการหรือว่าทำไปทีละขั้นตอน การแยกกระบวนการย่อยออกมาจะช่วยในการสร้างแผนปฏิบัติการที่ชัดเจนและก็หลีกเลี่ยงปัญหางานที่มากเกินไป เมื่อคุณเชี่ยวชาญความสามารถนี้ คุณก็จะเพิ่มประสิทธิภาพให้ตัวเองได้มาก ลดข้อผิดพลาดน้อยลง และทำเป้าหมายได้สำเร็จอย่างเป็นระบบได้ ความสามารถในการแยกงานใหญ่เป็นงานย่อยจะมีคุณค่าอย่างสูงทั้งในเรื่องส่วนตัวและโครงการหรือว่างานระดับมืออาชีพ เพราะว่ามันช่วยให้มั่นใจได้ว่า แต่ละด้านของงานจะได้รับการจัดสรรอย่างมีตรรกะมีเหตุผลและก็เป็นระเบียบนอกจากนี้ยังช่วยให้คุณวัดความคืบหน้าได้ชัดเจนมากขึ้น ไม่เสียเวลาไปเปล่าๆนะครับ ทักษะที่สี่ที่คุณจำเป็นจะต้องมีนะครับ ก็คือความสามารถในการปิดปากเพื่อที่จะฟังและก็เรียนรู้จากคนอื่น นี่คือเรื่องที่ฟังดูเหมือนจะง่ายมากที่สุดแค่ปิดปาก แต่ว่ากลายเป็นว่าผู้คนมักจะทำกันไม่ได้ การฟังเป็นรากฐานสำคัญของการสื่อสารและการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ เมื่อคุณตั้งใจฟังอย่างแท้จริง คุณจะได้เปิดใจรับมุมมองและก็ได้ข้อมูลที่ดีๆ ใหม่ๆ ทักษะนี้เป็นมากกว่าแค่การได้ยินคำพูดของคนอื่นนะครับ แต่ว่ามันเกี่ยวกับการทำความเข้าใจข้อความและก็อารมณ์ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำพูด มันทำให้เกิดความเข้าใจ สร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งขึ้น แล้วก็นำคุณไปสู่การตัดสินใจที่ดีขึ้น การให้ความสำคัญกับการฟังมากกว่าการพูด จะทำให้คุณวางตำแหน่งตัวเองได้ถูกต้อง เพื่อที่จะเรียนรู้อย่างต่อเนื่องจากคนรอบข้างเพิ่มเติมความรู้และทักษะของคุณให้มากขึ้นไปเรื่อยๆ ความสามารถนี้ยังช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดและความขัดแย้ง เพราะว่าคุณจะเข้าใจมุมมองและความต้องการของคนอื่นได้ชัดเจนยิ่งขึ้น การปลูกฝังนิสัยการฟังอย่างตั้งใจ ช่วยให้คุณเป็นคนที่รอบรู้ มีความรู้และมีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นมากขึ้นนะครับ ทักษะข้อที่ห้า ความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ได้ดี ด้นสดได้เก่ง และแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เร็ว ความยืดหยุ่นปรับตัวได้ไวเมื่อเผชิญกับการเปลี่ยนแปลง เป็นทักษะการเอาชีวิตรอดที่สำคัญในโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วแบบสุดๆในปัจจุบันนี้นะครับ ความสามารถในการปรับตัวคิดหาวิธีแบบสดๆหรือว่าด้นสดได้ และเอาชนะอุปสรรคได้ ช่วยให้คุณสามารถก้าวข้ามความไม่แน่นอน และเปลี่ยนความท้าทายให้เป็นโอกาสได้ ความยืดหยุ่นนี้สร้างขึ้นได้จากกรอบความคิดที่ฝึกฝนให้ตัวเองนั้น ยินดีแล้วก็เปิดใจรับต่อการเปลี่ยนแปลง และเปิดใจรับวิธีแก้ปัญหาใหม่ๆ ด้วยการปลูกฝังและก็ฝึกฝนทักษะนี้คุณก็จะมีไหวพริบที่มากขึ้น รับมือกับความเครียดได้ดีขึ้น แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเติบโตได้ดีในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นด้านดีหรือว่าด้านร้ายนะครับ ความสามารถในการปรับตัวถือเป็นสิ่งที่สำคัญทั้งในสภาพแวดล้อมส่วนตัว และก็ในเชิงงานอาชีพ มันช่วยให้คุณสงบสติอารมณ์และมีสมาธิเมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด มันช่วยให้คุณเจาะเข้าถึงต้นตอและรายละเอียดของปัญหาได้อย่างสร้างสรรค์ คุณจะสามารถค้นหาทางเลือกอื่นได้เร็ว และรักษาทัศนคติเชิงบวกเอาไว้ได้ แม้ว่าจะเผชิญกับความยากลำบากก็ตามนะครับ ทักษะข้อที่ หก ความสามารถในการอ่าน ทำความเข้าใจและจำได้ดี ความสามารถในการอ่านและการจดจำเป็นทักษะพื้นฐานที่ดีสำหรับการเรียนรู้ตลอดชีวิต ช่วยให้คุณสามารถที่จะดูดซับและก็เรียกข้อมูลกลับมาใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทักษะนี้จำเป็นทั้งในเรื่องของวิชาการวิชาชีพ และก็ในเรื่องส่วนตัวนะครับ ทักษะการอ่านและการจำที่ดีจะช่วยเพิ่มความสามารถในการเรียนรู้แนวคิดใหม่ๆ รับรู้ข้อมูลใหม่ และตัดสินใจอย่างมีข้อมูลครบถ้วน นอกจากนี้ยังทำให้มีความสามารถในการคิดอย่างมีวิจารณญาณและแก้ไขปัญหาได้ดี ทำให้คุณเป็นนักสื่อสารและผู้นำที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ด้วยการพัฒนาและก็หมั่นฝึกฝนนิสัยเหล่านี้ คุณสามารถที่จะขยายฐานความรู้ของคุณ และใช้ชีวิตได้ในแบบที่ทันกับปัจจุบันที่มีความรู้ใหม่ๆเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆ และนำสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ไปประยุกต์ใช้ในทางปฏิบัติและมีความหมาย การเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่องช่วยให้คุณเติบโตทั้งในด้านส่วนตัวและในด้านของงานอาชีพ ปรับตัวเข้ากับความท้าทายและก็โอกาสใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะครับ ทักษะข้อที่ เจ็ด ความสามารถในการเดินออกจากสิ่งที่ไม่ดีต่อตัวเองนะครับ การรู้ว่าเมื่อใดควรเดินหนีออกจากสถานการณ์ จากความสัมพันธ์ หรือว่าจากโอกาสที่ไม่เหมาะกับคุณอีกต่อไป เป็นทักษะที่ทรงพลังไม่แพ้ทักษะอื่นนะครับ มันต้องอาศัยการรู้และเข้าใจในตัวเอง อาศัยความกล้าหาญ และมีความสามารถในการให้ความสำคัญกับความเป็นอยู่ที่ดีของคุณ เอาไว้ให้อยู่เหนือแรงกดดันภายนอก ทักษะนี้ช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงสภาพแวดล้อมที่เป็นพิษ เลิกทำในความพยายามที่ไม่เกิดผลคุ้มค่า และหยุดความสัมพันธ์ที่ทำให้พลังงานของคุณนั้นหมดไป เมื่อคุณเชี่ยวชาญศิลปะแห่งการเดินจากไป คุณก็จะสามารถใช้ชีวิตแบบมุ่งความสนใจไปที่สิ่งที่สำคัญอย่างแท้จริง แล้วก็เปิดพื้นที่สำหรับโอกาสที่เติมเต็มชีวิตคุณมากขึ้นนะครับ ความสามารถนี้จะช่วยให้คุณมีขอบเขตที่ดีว่าอะไรที่คุณรับได้ อะไรที่คุณรับไม่ได้ คุณจะมีการตัดสินใจที่สอดคล้องกับค่านิยมของคุณ และเดินตามเส้นทางที่นำคุณไปสู่ความสุขและความสำเร็จที่มากขึ้น การเดินจากไปนั้นไม่ใช่สัญญาณของความพ่ายแพ้หรือว่าความอ่อนแอ แต่ว่าเป็นการแสดงถึงความแข็งแกร่งและความเคารพตัวเอง ช่วยให้คุณได้เวลาและพลังงานกลับคืนมา เพื่อเอามันไปใช้ในการหาความสมหวังอย่างแท้จริงให้กับตัวเองนะครับ ทักษะข้อที่ แปด ความสามารถในการจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ การบริหารเวลานั้นเป็นทักษะที่สำคัญในการที่จะบรรลุความสำเร็จและการรักษาชีวิตที่สมดุลนะครับ มันเกี่ยวข้องกับการจัดลำดับความสำคัญของงาน การตั้งเป้าหมาย และการใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพ การจัดการเวลาได้อย่างมีคุณภาพจะช่วยลดความเครียด เพิ่มผลผลิต และก็ช่วยให้คุณใช้เวลาในแต่ละวันให้เกิดประโยชน์สูงสุด เมื่อคุณฝึกฝนทักษะนี้ คุณจะทำเป้าหมายได้สำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น รักษาสมดุลระหว่างชีวิตและการทำงานได้ดีขึ้น และมีเวลาให้กับกิจกรรมที่คุณชอบและคนที่คุณรักมากขึ้น การบริหารเวลายังเกี่ยวข้องกับการรู้และเข้าใจตัวเอง และกำจัดนิสัยการเสียเวลา เพื่อให้คุณมุ่งความสนใจไปที่สิ่งที่สำคัญที่แท้จริงสำหรับคุณได้ ทักษะนี้จะช่วยให้คุณจัดระเบียบ ทำตามกำหนดเวลา และก็บรรลุความสำเร็จและควบคุมชีวิตของคุณได้ การสร้างและฝึกฝนการบริหารเวลาที่ดี ช่วยให้คุณเพิ่มศักยภาพได้สูงสุด ใช้ชีวิตที่เติมเต็มและก็มีเป้าหมายมากขึ้นนะครับ ทักษะข้อที่ เก้า ความสามารถในการคิดบวกและมองโลกในแง่ดี การรักษาทัศนคติเชิงบวกและก็มองโลกในแง่ดี เป็นทักษะสำคัญสำหรับการเติบโตทั้งส่วนตัวและทางอาชีพนะครับ ทักษะนี้ช่วยให้คุณก้าวผ่านความท้าทายด้วยความยืดหยุ่น สร้างกรอบความคิดที่ดึงดูดโอกาส และก็วิธีแก้ไข การมองโลกในแง่ดีทำให้สุขภาพจิตของคุณดีขึ้น ทำให้ความสัมพันธ์รอบตัวดีขึ้น และทำให้ความเป็นอยู่โดยรวมดีขึ้น ด้วยการสร้างและฝึกฝนความคิดเชิงบวก คุณสามารถที่จะเอาชนะอุปสรรคได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้าง และสร้างชีวิตที่เติมเต็มให้กับตัวเองมากขึ้น ทัศนคติเชิงบวกช่วยให้คุณสามารถจัดการกับปัญหาด้วยกรอบความคิดที่เน้นการแก้ปัญหา ค้นหาความสุขได้จากการใช้ชีวิตและสิ่งที่พบในแต่ละวัน และสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นกับคนอื่น การมองโลกในแง่ดีนั้นเป็นเครื่องมืออันทรงพลังในการบรรลุความสำเร็จ มันจะช่วยกระตุ้นแรงจูงใจ เพิ่มความยืดหยุ่น และช่วยให้คุณรักษาความรู้สึกถึงจุดมุ่งหมายและทิศทางในทุกด้านของชีวิต ทักษะข้อที่ สิบ ความสามารถในการตัดสินใจโดยอาศัยข้อเท็จจริง ไม่ใช่อารมณ์ การตัดสินใจโดยอิงข้อเท็จจริงมากกว่าการใช้อารมณ์ เป็นสิ่งสำคัญสำหรับการแก้ไขปัญหาและความเป็นผู้นำที่ดี ทักษะนี้คือการรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้อง การวิเคราะห์อย่างเป็นกลาง และก็ตัดสินใจอย่างมีข้อมูล ช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงการตัดสินใจที่หุนหันพลันแล่นที่อาจจะนำไปสู่ผลเสีย ด้วยการอาศัยข้อมูลและข้อเท็จจริง คุณสามารถที่จะตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง ที่ขับเคลื่อนความสำเร็จและก็ลดความเสี่ยงได้ แนวทางการตัดสินใจด้วยการมีตรรกะที่ถูกต้องช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือและก็สร้างความไว้วางใจ และทำให้แน่ใจว่าตัวเลือกของคุณนั้นสอดคล้องกับเป้าหมายระยะยาวของคุณ การจัดลำดับความสำคัญของข้อเท็จจริงให้อยู่เหนือกว่าอารมณ์ คุณสามารถที่จะเอาชนะสถานการณ์ที่ซับซ้อนด้วยความชัดเจนและความมั่นใจ มีการตัดสินใจที่นำไปสู่ผลลัพธ์เชิงบวกและความสำเร็จที่ยั่งยืน ทักษะข้อที่ สิบเอ็ด ที่คุณต้องมีก็คือความสามารถในการพูดต่อหน้าผู้ฟังจำนวนมาก การพูดในที่สาธารณะเป็นทักษะที่ทรงคุณค่ามากที่สามารถเพิ่มความมั่นใจแล้วก็เพิ่มอิทธิพลของคุณได้ ไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอในการประชุม เป็นผู้นำในการประชุมทีม หรือว่าการปราศัยในที่ชุมชน ความสามารถในการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพต่อหน้าคนจำนวนมากถือเป็นสิ่งที่สำคัญ ทักษะนี้ช่วยให้คุณถ่ายทอดความคิดของคุณได้อย่างชัดเจน ดึงดูดคนฟัง แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจในการลงมือทำ คุณสามารถที่จะเพิ่มโอกาสในการทำงาน สร้างแบรนด์ส่วนตัว และสร้างผลกระทบที่ยั่งยืนต่อคนอื่นได้ ด้วยการเรียนรู้การพูดในที่สาธารณะ การพูดในที่สาธารณะที่ดีเกี่ยวข้องกับการทำความเข้าใจผู้ฟัง จัดระเบียบความคิด และก็ส่งข้อความออกไปด้วยความมั่นใจและชัดเจน ทักษะนี้ช่วยให้คุณจัดการกับความวิตกกังวลในการพูดในที่สาธารณะ ช่วยให้คุณนำเสนอได้อย่างสุขุม และก็เป็นมืออาชีพ การฝึกฝนความสามารถในการพูดในที่สาธารณะ จะทำให้คุณกลายเป็นนักสื่อสารที่สามารถโน้มน้าวใจ มีอิทธิพลต่อคนอื่น และก็สร้างแรงบันดาลใจได้มากขึ้นนะครับ ทักษะข้อที่ สิบสอง ความสามารถในการพยายามต่อไปแม้หลังจากความล้มเหลวหรือความผิดพลาดนะครับ ความยืดหยุ่นคือความสามารถในการอดทนต่อความพ่ายแพ้และความล้มเหลว ทักษะนี้จำเป็นมากสำหรับการบรรลุความสำเร็จในระยะยาวและการเติบโตส่วนตัว มันเกี่ยวข้องกับการรักษาทัศนคติเชิงบวก การเรียนรู้จากความผิดพลาด และการบรรลุเป้าหมายของคุณต่อไป แม้ว่าจะมีความยากและท้าทายแค่ไหนก็ตาม ด้วยการสร้างและฝึกฝนความยืดหยุ่น คุณสามารถที่จะเอาชนะอุปสรรค สร้างตัวตนที่แข็งแกร่ง และทำความฝันให้สำเร็จในที่สุด ทักษะนี้ช่วยให้คุณมองความล้มเหลวเป็นโอกาสในการเรียนรู้ พัฒนากรอบความคิดแบบเติบโต และยังคงมีแรงบันดาลใจแม้ว่าจะเผชิญกับความยากลำบากเพียงใดก็ตาม ความยืดหยุ่นช่วยให้คุณสามารถฟื้นตัวจากความล้มเหลว ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป และรักษาความมุ่งมั่นของคุณในการบรรลุเป้าหมาย ด้วยการฝึกฝนตัวเองให้มีความยืดหยุ่น คุณสามารถที่จะเปลี่ยนความท้าทายให้กลายเป็นก้าวย่างสู่ความสำเร็จ และมีชีวิตที่เติมเต็ม และขับเคลื่อนด้วยเป้าหมายจริงๆได้มากขึ้น ทักษะข้อที่ สิบสาม ความสามารถในการลงทุนทางการเงินด้วยตัวเอง ความรู้ทางการเงินและความสามารถในการลงทุนอย่างชาญฉลาด มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการสร้างความมั่งคั่งและการรักษาอนาคตทางการเงินของคุณ ทักษะนี้เกี่ยวข้องกับการทำความเข้าใจตัวเลือกการลงทุน การประเมินความเสี่ยง และการตัดสินใจอย่างรอบรู้ เพื่อเพิ่มความมั่งคั่งของคุณ ด้วยการเรียนรู้วิธีการลงทุนอย่างอิสระ คุณสามารถที่จะควบคุมโชคชะตาทางการเงินของคุณ บรรลุอิสรภาพทางการเงิน และสร้างมรดกให้กับคนรุ่นต่อๆไป การลงทุนอย่างชาญฉลาดจำเป็นต้องมีการศึกษาอย่างต่อเนื่อง รับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับแนวโน้มของตลาด และการพัฒนาแนวทางหรือว่ากลยุทธ์ในการจัดการเงินของคุณ เมื่อคุณฝึกฝนทักษะนี้ คุณสามารถที่จะเลือกลงทุนที่เหมาะสม และสอดคล้องกับเป้าหมายทางการเงินของคุณ ลดความเสี่ยงและเพิ่มผลตอบแทนสูงสุด ความสามารถนี้ช่วยให้คุณสร้างรากฐานทางการเงินที่มั่นคง บรรลุความมั่นคงในระยะยาว และสร้างโอกาสให้กับการเติบโตและความเจริญรุ่งเรืองในอนาคตนะครับ ทักษะข้อที่ สิบสี่ ความสามารถในการทำสิ่งต่างๆ โดยไม่ฝากชีวิตไว้กับสถานการณ์ภายนอกเท่านั้น ความสามารถในการทำสิ่งที่ต้องทำโดยไม่คำนึงถึงสถานการณ์ภายนอก ถือเป็นคุณลักษณะที่ทรงพลัง ทักษะนี้เกี่ยวข้องกับการรักษาสมาธิและความมุ่งมั่นแม้ว่าจะเผชิญกับความยากลำบากก็ตาม มันช่วยให้คุณมุ่งมั่นต่อเป้าหมายของคุณ และทำตามขั้นตอนที่คุณต้องทำอย่างสม่ำเสมอ เพื่อบรรลุเป้าหมายที่วางไว้ ด้วยการพัฒนาความสามารถนี้ คุณสามารถที่จะรับมือกับความท้าทายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น รักษาโมเมนตัมเอาไว้ให้เป็นประโยชน์ต่อคุณ และประสบความสำเร็จโดยไม่คำนึงถึงสถานการณ์ภายนอก ทักษะนี้ต้องใช้ความยืดหยุ่น ความสามารถในการปรับตัวและความคิดเชิงรุก ช่วยให้คุณสามารถที่จะเอาชนะอุปสรรค และคงความแน่วแน่ในการหาความรู้ของคุณด้วยการลงมือทำ โดยไม่ฝากชีวิตเอาไว้กับสถานการณ์ คุณจะแสดงให้เห็นถึงความอุตสาหะและความมุมานะ แสดงถึงคุณสมบัติที่จำเป็นต่อการทำความฝันให้เป็นจริง และสร้างผลกระทบที่มีความหมาย ความสามารถนี้ช่วยให้คุณซื่อสัตย์ต่อวิสัยทัศน์ รักษาความก้าวหน้าและทำเป้าหมายให้สำเร็จแม้ว่าจะมีความท้าทายหรือว่าความพ่ายแพ้จากภายนอกก็ตาม ทักษะข้อที่ สิบห้า ความสามารถในการวิเคราะห์ตัวเอง การวิเคราะห์ตัวเองคือการฝึกไตร่ตรองความคิด การกระทำและก็พฤติกรรมของคุณ เพื่อให้เกิดความรู้และความเข้าใจในตัวเองอย่างลึกซึ้งมากขึ้น ทักษะนี้ช่วยให้คุณบอกจุดแข็งและก็จุดอ่อนของตัวเอง เข้าใจแรงจูงใจของคุณ และตัดสินใจอย่างรอบรู้เพื่อการเติบโตของตัวคุณเอง การวิเคราะห์ตัวเองอยู่เป็นประจำ ช่วยให้คุณพัฒนาความรู้สึกถึงจุดมุ่งหมายได้ชัดเจนขึ้น ปรับปรุงความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง และบรรลุเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น การวิเคราะห์ตัวเองคือการตรวจสอบนิสัย ทัศนคติ และวิธีการตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆของคุณ ช่วยให้คุณได้รับรู้รูปแบบที่ตัวเองได้ทำลงไป และหากว่าจำเป็นต้องปรับเปลี่ยน คุณก็ทำการเปลี่ยนแปลงได้อย่างมีสติ ทักษะนี้ช่วยให้คุณรับผิดชอบต่อทุกการกระทำของคุณ พัฒนากรอบความคิดแบบเติบโต และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ด้วยการใช้เวลาในการวิเคราะห์ตัวเองอยู่สม่ำเสมอ คุณก็สามารถสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งมากขึ้นว่าคุณเป็นใคร ปรับการกระทำของคุณให้สอดคล้องกับค่านิยมของคุณ และสร้างชีวิตที่เติมเต็มและมีจุดมุ่งหมายมากขึ้นนะครับ ทักษะข้อที่ สิบหก ความสามารถในการเรียนรู้วิธีการเรียนรู้ Meta Learning หรือว่าความสามารถในการเรียนรู้วิธีการเรียนรู้ เป็นทักษะพื้นฐานสำคัญสำหรับการเติบโตตลอดชีวิต สิ่งนี้เกี่ยวข้องกับการทำความเข้าใจรูปแบบการเรียนรู้ของคุณ ว่าเรียนแบบไหนทำให้คุณเข้าใจได้มากกว่า เรียนได้ดีกว่า การใช้เทคนิคการเรียนที่มีประสิทธิภาพตรงกับจริตของคุณ และแสวงหาความรู้ใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง เมื่อฝึกฝนทักษะนี้คุณสามารถที่จะปรับตัวเข้ากับความท้าทายใหม่ๆ รักษาความกลมกลืนกับโลกเอาไว้ได้ แม้มันจะเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และประสบความสำเร็จมากขึ้นในชีวิตส่วนตัวและทางอาชีพของคุณ การเรียนรู้วิธีการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิผล ช่วยให้คุณดูดซับข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น รักษาความรู้ และนำสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ไปใช้ในทางปฏิบัติและมีความหมาย ทักษะนี้ยังช่วยให้คุณมีความอยากรู้อยากเห็น เปิดรับโอกาสใหม่ๆ และเปิดกว้างสำหรับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ด้วยการพัฒนากรอบความคิดแบบ Meta Learning คุณสามารถที่จะเอาชนะความซับซ้อนของโลกสมัยใหม่ด้วยความมั่นใจ ความคล่องตัว และความมุ่งมั่นในการเรียนรู้ตลอดชีวิต ทักษะข้อที่ สิบเจ็ด ความสามารถในการเข้าใจสิ่งที่คนอื่นรู้สึกหรือเอาใจใส่คนอื่น การเอาใจใส่คือความสามารถในการเข้าใจและแบ่งปันความรู้สึกของคนอื่น ทักษะนี้มีความสำคัญอย่างมากต่อการสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น ทำงานร่วมกับคนอื่นได้ดี และสื่อสารกันเข้าใจดี ด้วยการฝึกฝนที่จะเข้าใจคนอื่นในสิ่งที่พวกเขารู้สึก คุณสามารถที่จะเชื่อมต่อกับคนอื่นได้ในระดับที่ลึกขึ้น แก้ไขข้อขัดแย้งต่างๆ ได้ผลดีมากขึ้น และสร้างสภาพแวดล้อมที่เกื้อหนุนกันแล้วก็เปิดกว้าง การเอาใจใส่เกี่ยวข้องกับการฟังอย่างกระตือรือร้น การปรับตัวให้เข้ากับสัญญาณอวัจนภาษา หรือว่าการแสดงออกโดยไม่พูดออกมา และการแสดงให้เห็นถึงความห่วงใยอย่างแท้จริงต่อความเป็นอยู่ของคนอื่น ทักษะนี้ช่วยเพิ่มความสามารถในการเป็นผู้นำของคุณ เพราะว่าช่วยให้คุณสร้างแรงบันดาลใจและจูงใจคนอื่นได้ สร้างความไว้วางใจและสร้างความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่คุณอยู่ ด้วยการฝึกความเห็นอกเห็นใจ คุณสามารถที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมายมากขึ้น เป็นที่ยอมรับทางสังคมได้ง่ายขึ้น และมีส่วนช่วยให้มีความเข้าอกเข้าใจและเมตตากรุณาต่อกันมากขึ้นในโลกที่คุณอยู่ ความเห็นอกเห็นใจไม่ได้เป็นเพียงทักษะทางสังคมเท่านั้น แต่ว่ามันเป็นวิถีแห่งชีวิต ที่ช่วยกระชับความสัมพันธ์ของคุณกับคนที่คุณเกี่ยวข้อง และปรับปรุงคุณภาพชีวิตโดยรวมของคุณนะครับ ทักษะข้อที่ สิบแปด ความสามารถในการคงความสม่ำเสมอเอาไว้ ความสม่ำเสมอเป็นกุญแจสำคัญในการบรรลุความสำเร็จในระยะยาว และรักษาความก้าวหน้าไปสู่เป้าหมายของคุณ ทักษะนี้คือการมุ่งมั่นต่อกิจวัตร นิสัย และการกระทำของคุณ แม้ว่าจะต้องเผชิญกับความยากและก็ท้าทายก็ตาม ด้วยการรักษาความสม่ำเสมอ คุณสามารถที่จะสร้างโมเมนตัมที่เอื้อประโยชน์ต่อคุณ สร้างความน่าเชื่อถือ และไปถึงการเติบโตที่ยั่งยืน การอุทิศตัวเพื่อความสม่ำเสมอนี้ ช่วยให้แน่ใจว่าคุณมีความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง และบรรลุผลตามที่คุณต้องการในท้ายที่สุด ความสม่ำเสมอนั้นต้องใช้วินัย ใช้ความมุ่งมั่น และใช้ความอุตสาหะ ทำให้คุณสามารถติดตามและเอาชนะอุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างทางได้ การรักษาความสม่ำเสมอจะเป็นการแสดงความน่าเชื่อถือ สร้างความไว้วางใจ และสร้างรากฐานสำหรับความสำเร็จในระยะยาว ทักษะนี้จำเป็นต่อการบรรลุเป้าหมาย รักษาความรู้สึกถึงจุดมุ่งหมาย และใช้ชีวิตด้วยความซื่อสัตย์และการเติมเต็ม ทักษะข้อที่ สิบเก้า ความสามารถในการควบคุมความคิดของคุณ การควบคุมความคิดของคุณเกี่ยวข้องกับการพัฒนาวินัยทางจิตและการควบคุมตัวเอง ทักษะนี้ช่วยให้คุณมีสมาธิ จัดการกับความเครียด และรักษากรอบความคิดเชิงบวก ด้วยการเรียนรู้ที่จะควบคุมความคิด คุณสามารถที่จะเอาชนะรูปแบบการคิดเชิงลบ เพิ่มความมั่นใจในตัวเอง และปรับปรุงความเป็นอยู่โดยรวมของคุณเองได้ ความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้เป็นความเชี่ยวชาญทางจิต ที่ช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมาย และมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบมากขึ้น การควบคุมความคิดช่วยให้คุณสงบสติอารมณ์แม้อยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ตัดสินใจอย่างมีเหตุผล และรักษาความสงบภายในเอาไว้ได้ ทักษะนี้ยังช่วยให้คุณพัฒนาทัศนคติเชิงบวก มีความรู้สึกขอบคุณและซาบซึ้งกับสิ่งดีๆที่คุณมีในชีวิต มีแรงบันดาลใจเมื่อเผชิญกับความยากและความท้าทาย เมื่อคุณเชี่ยวชาญเรื่องการควบคุมความคิด คุณจะสามารถสร้างกรอบความคิดที่สมดุล ยืดหยุ่น และทรงพลังมากขึ้น ช่วยให้คุณสามารถเอาชนะและควบคุมชีวิตที่มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นขึ้นลงลงได้ อย่างสง่างามและเต็มไปด้วยความมั่นใจ ทักษะข้อที่ ยี่สิบ ความสามารถในการเขียนคำเพื่อโน้มน้าวและมีอิทธิพลต่อคนอื่น ความสามารถในการเขียนเพื่อโน้มน้าวใจเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการโน้มน้าวคนอื่น และให้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ของคุณ ทักษะนี้คือการสร้างข้อความที่น่าสนใจที่โดนใจผู้ชมหรือว่าผู้อ่าน และสร้างแรงบันดาลใจให้ลงมือทำอะไรสักอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในด้านการตลาด ความเป็นผู้นำหรือว่าการสื่อสารทั่วไปในชีวิตประจำวัน การเขียนเชิงโน้มน้าวใจ สามารถช่วยให้คุณถ่ายทอดวิธีคิดได้อย่างได้ผลดีและบรรลุเป้าหมาย เมื่อคุณฝึกฝนทักษะนี้ให้เก่ง คุณจะสามารถเพิ่มอิทธิพล สร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น และสร้างการเปลี่ยนแปลงด้านบวกได้ การเขียนโน้มน้าวใจต้องเข้าใจความต้องการของผู้ฟังหรือว่าผู้อ่าน จัดโครงสร้างเพื่อเคลียร์ข้อโต้แย้งอย่างมีเหตุผล และใช้ภาษาที่ปลุกพลังอารมณ์และกระตุ้นให้เกิดการลงมือทำ ทักษะนี้ช่วยให้คุณสามารถสื่อสารวิสัยทัศน์ของคุณ สร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่น และทำให้ความคิดริเริ่มของคุณนั้นถูกนำไปใช้ และบรรลุผลที่ยิ่งใหญ่มากขึ้น ทั้งในความพยายามด้านส่วนตัวและทางอาชีพของคุณ ด้วยการฝึกฝนความสามารถในการเขียนโน้มน้าวใจ คุณสามารถเป็นนักการสื่อสารที่เก่งมากขึ้น ทำให้แนวคิดของคุณมีความหมายต่อคนอื่น ไม่สูญเปล่า และขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงที่มีความหมายได้นะครับ ทักษะข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ความสามารถในการขอความช่วยเหลือ ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าการขอความช่วยเหลือนั้นเป็นสัญญาณของความเข้มแข็งไม่ใช่ความอ่อนแอ หลายคนถูกสอนให้พึ่งพาตัวเองทุกอย่าง และรู้สึกเป็นลบกับการขอความช่วยเหลือจากคนอื่น แต่ความเป็นจริงก็คือ คนที่ประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ทุกคน รู้วิธีขอความช่วยเหลือจากคนอื่นเป็นอย่างดี และใช้มันในฐานะเป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง ทักษะนี้เกี่ยวข้องกับการรู้ความจำเป็นเมื่อคุณต้องการความช่วยเหลือ และรู้ว่าจะขอความช่วยเหลือที่ตรงความต้องการจากใคร ช่วยให้คุณเอาชนะความท้าทาย ได้รับมุมมองใหม่ และสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ด้วยการเรียนรู้ที่จะขอความช่วยเหลือ คุณสามารถที่จะบรรลุเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เกิดความสัมพันธ์ในการทำงานร่วมกัน และสร้างเครือข่ายพันธมิตรที่สนับสนุนคุณ การขอความช่วยเหลือที่ได้ผลดี ต้องใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตน ความตระหนักรู้ในตัวเอง และความสามารถในการสื่อสารความต้องการของคุณอย่างมีประสิทธิภาพ ทักษะนี้ช่วยให้คุณใช้ประโยชน์จากจุดแข็งและความเชี่ยวชาญของคนอื่น เพิ่มความสามารถในการแก้ปัญหา และสร้างความรู้สึกเป็นกลุ่มก้อน และการสนับสนุนซึ่งกันและกัน ด้วยการเปิดใจรับว่าคุณไม่สามารถทำเองได้ทุกอย่าง หรือจริงๆแล้วคุณไม่จำเป็นต้องทำเองทุกอย่าง และยอมรับความจริงที่ว่าคุณไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ทุกสถานการณ์ และฝึกฝนความสามารถในการขอความช่วยเหลือ คุณจะแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นปรับตัวได้ สร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมากขึ้น และสร้างสภาพแวดล้อมที่ทุกคนสามารถเติบโตและประสบความสำเร็จร่วมกันได้ นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดนะครับ และขอฝากสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังทุกท่านนะครับ คุณผู้ฟังท่านใดที่ชื่นชอบเนื้อหาพอดแคสต์ของช่อง Unlimited Mindset แล้วก็อยากที่จะอ่านเนื้อหาของคลิปนี้หรือคลิปอื่นๆในช่องนี้ ในเวอร์ชั่นที่เป็นบทความสำหรับอ่านในรูปแบบของไฟล์ PDF นะครับ โดยสามารถขอได้สูงสุดท่านละ สาม EP นะครับ จะเลือก EP ไหนก็ได้ในช่องนี้ทั้งหมด โดยการเพิ่มเพื่อนที่ Line at Unlimited Mindset อย่าลืมใส่สัญลักษณ์ at นำหน้าคำว่า Unlimited Mindset นะครับ แล้วแจ้งหมายเลข EP ที่คุณต้องการขอบทความไปอ่านได้เลยนะครับ โดยหมายเลข EP จะอยู่ด้านหลังของชื่อคลิปทุกคลิป แล้วก็แจ้งไปทางทีมงานก็จะส่งไฟล์บทความให้คุณแบบฟรีๆ โดยไม่มีเงื่อนไขใดๆนะครับ ผ่านทาง Line แอด แต่ถ้าคุณผู้ฟังอยากจะให้กำลังใจและสนับสนุนช่องไปพร้อมๆกับการอ่านบทความหรือว่า Ebook ของทุก EP ในช่องนี้ให้ครบทุกคลิปนะครับ ก็จะมีอยู่ สอง วิธีครับ วิธีแรกสมัครเป็นสมาชิกของช่องผ่านระบบของ YouTube โดยตรง ค่าสมาชิกเดือนละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็จะได้อ่านบทความและ Ebook ของทุกคลิปทั้งหมดในช่องนี้นะครับ โดยจะอัปเดตเพิ่มให้ทุกครั้งที่ลงคลิปใหม่ภายในระยะเวลาประมาณ เจ็ด วันนะครับ วิธีที่สอง ถ้าจะให้กำลังใจและสนับสนุนช่องนี้แบบเหมารายปีนะครับ เพื่อที่จะอ่านบทความและก็ Ebook ของคลิปครบทุกคลิปนะครับ ก็จะมีเป็นแบบเหมาจ่าย ห้าร้อย บาทต่อ หนึ่ง ปีเต็ม จะได้อ่านบทความหรือสคริปต์ย้อนหลังครบทุก EP แล้วก็อัปเดตเพิ่มใหม่ให้ทุกครั้งที่ลงคลิปใหม่ภายในไม่เกิน หนึ่ง สัปดาห์เช่นกันนะครับ การสมัครสมาชิกรายปีนะครับ สามารถที่จะสมัครผ่านทาง Line at Unlimited Mindset ทักเข้าไปนะครับ ทางทีมงานจะแจ้งรายละเอียดให้ทราบ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และคุณชอบ กรุณาให้กำลังใจช่องด้วยการกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ